ยังไหนลูกลูกน้องใคร
โอ้ยจับกระโถกเลย
ที่จับกระทุก
สุดยอดนะครับ
นี่โอ้ส่งทีมงานลงไปวะ
ยกโป้แถมก้อยเลย
อ่าเดี๋ยวมาโชว์มาชม
ผู้ยิ่งผู้เดียวแล้วเบิ้งให้กำลังใจจะได้สาม
เดี๋ยวพี่โย
ฮะ แน่นอนแน่นอน
จับกระโถกอยู่เลยวะ
อ่ะขอชมปลาหน่อยน้อง พันหลักอยู่พันหลักอยู่เอารอชมรอชม
ปาดแน่นอนอยู่ดิ
ชช่อนโอ้ยิงไปช่อน
บ่แม่น อาจจะเพียว
เพี้ยเหรอ
จะเพียวจะเพียว
เออมันขึ้นมาใส่ไฟแล้วเนาะ
อืม ไม่เคยเจอ
รอลุ้นรอลุ้นครับปลาอะไร
อยากหัวน้ำบ่ใส่
ตัวใหญ่ไหม
อืม
ใช้ดีอยู่นะลูกปลา
ปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรลุ้นลุ้นโอ้ยกล่องขึ้นมั่ว โอ้ยมั่วเว้ย
แสดงว่าเห็นเห็นอยู่ด้วยนี่ใสอยู่ด้วยนี่เนาะ
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
น้ำบ่น้ำบ่ค่อยลึกด้วยเห็นแกลุดมุดนะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยปลาอะไร
เหมือนไม่ค่อยลึก โอ้แน่นอนอยู่ดี เทียบ
กองเชียร์เพียบครับ เออปินโย ไอท็อป <laughs> ส่งลูกน้องลงไป ทีมงาน มาจากจังหวัดเลย
โอ้มันพันมันพันใหม่ป่ะ
พันพัน มันวนอยู่นี่ตั้งหลายรอบเนาะเอาซองไฟกับวนอยู่นี่แหละ
เสีย เสียเวลานิดนึงนะคนดู
มันอยากโดน
อือฮะ
ยังไง
ขาดป่ะ
ขาด
ยังว่าบ่ได้
ขาดแล้ว
เห็นตัวปลาจับอยู่นั่นน่ะ
เรียบร้อย
ใต้น้ำน่ะ จับปลาอยู่น่ะ
ตัว ตัวขาดขาด
จับปลาอยู่ใต้น้ำอยู่
ขาดนี่ก็ขาด มันพัน บ่ปลดทั้งสิออก
โอ้พี่น้องเอ้ยจะกินง่ายไปแล้ววะ
บ่ปลดปืนออกจากกันนะ
กองเชียร์หลายผล
อายปลาอายกล้อง
ปลาไอกล่องไปอยากเป็นดาราได้เพิ่น
ขาดดิ
เอาคือเป็นตัวปลาแล้ว
ยังวะ คิดว่าขาดนะคิดว่าขาด โอ้ ยิ่งจอๆแล้วเมื่อกี้เนาะ
สายสายไฟไปได้ บ่หัวประขาดผมเห็นปลาดิ่นอยู่หั่น
ขาดคิดว่าขาดอ๋ออันนี้เห็นแล้วจับแล้วจับแล้ว
อืมเห็นปลาจับอยู่นี่
ต่อลักมันนะ <laughs> หลุดขึ้นเลย บ่ปล่อยไอ้นั่นออกจากปืน
โอ้เห็นตัวปลาแล้วโอ้ใหญ่อยู่เลยพี่น้อง
โอ้มันมันไปพันมันไปพันหลักไว้
พันหลักอะไรแต่พูดถึงว่า พันแล้วมันตีเกี่ยวเลยไง
อืม
มันต้องปลดออกจากปืนก่อนหรือยังไง
เอาบ่ได้ปลดปืนบ่จริงๆปลดตะขอเลยดิ
วันนี้บ่ได้ปลดปืน
น้องมันบ่ได้เอากระติกไปนำ จริงยิ่งกับปล่อยค่อยๆปลดเลย
โอ้ใส่ดีอยู่โลกลัวอยู่
โอ้
โอ้โหครับฝีมือ
ได้แล้วเรียบร้อย จากประโทก
โอ้กล่องกับเบอร์แบบ
นี่ยังไง
ซื้อปลาอีกบ่
พัน
ของยัง
น่าจะพันอีกรอบ